BRAVO Universal Testing Machine Model MS5 Pro ทำการทดสอบอะไรได้บ้าง การทดสอบในวันนี้จะสนุกกว่าที่เคย เพราะทุกๆ คนต้องคิดไม่ถึงแน่เลยค่ะว่า ตัวอย่างที่เป็นหูหิ้วพลาสติกแบบนี้เนี่ย ก็ต้องทำการทดสอบด้วยเหรอ สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก Tech Quality ค่ะ ปุ๊กเชื่อว่าทุกๆคนต้องเคยเห็นเจ้าหูหิ้วพลาสติกแบบนี้แน่นอนค่ะ เจ้าหูหิ้วพลาสติกตัวเล็กๆแบบนี้เนี่ยก็ผ่านการทดสอบมาหลายอย่างเหมือนกันนะ แล้วอย่างนี้ผู้ประกอบการเขาทราบได้อย่างไรว่าหูหิ้วพลาสติกหรือสินค้าของเขานั้นจะตรงตามสเปค แข็งแรง ทนทาน และใช้ได้นานอย่างที่ตั้งไว้จริงๆ ในวันนี้ปุ๊กจะพาทุกคนไปร่วมทดสอบพร้อมกันค่ะ ในการทดสอบครั้งนี้นะคะ เราจะเลือกใช้เครื่อง BRAVO Universal Testing Machine Model MS5 Pro Load Cell Capacity 5 กิโลนิวตัน พร้อมด้วย Vice Grip และ Grip แบบพิเศษ Fracture Mechanics clevis Grip ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องเตรียมตัวอย่างในการทดสอบกันก่อนค่ะ ซึ่งหูหิ้วพลาสติกที่เราจะทดสอบในวันนี้จะเป็นแบบ A B และ C ค่ะว่า แต่ละแบบนั้นจะรับแรงดึงได้มากเท่าไหร่กันบ้างค่ะ Sample A นั้นเราจะต้องนำชิ้นส่วนมาประกอบกันก่อนนะคะ หลังจากประกอบเสร็จแล้วก็นำไปใส่กับ Fracture Mechanics clevis Grip ค่ะ การทดสอบหูหิ้วพลาสติกชนิด A เราจะต้องทดสอบด้วยการดึง เป็นการจำลองการใช้งานจริงระหว่างมือของผู้ใช้งานและน้ำหนักของที่อยู่ภายในบรรจุภัณฑ์ค่ะ ในส่วนของ Sample B หูหิ้วพลาสติกชนิดนี้นั้นจะเป็นแบบสำเร็จ เราไม่ต้องนำมาประกอบก่อนการทดสอบ ใช้การทดสอบโดยการดึงเช่นกันค่ะ Sample C หูหิ้วชนิดนี้เราจะยิ่งพบเห็นได้ทั่วไป ส่วนใหญ่จะอยู่กับถุง Shopping Bag ในการทดสอบเราจะเปลี่ยนเป็น Vice Grip และทำการทดสอบโดยการดึงจนกว่าชิ้นงานจะขาดออกจากกันค่ะ จากการทดสอบจะเห็นได้ว่าหูหิ้วพลาสติกทั้ง 3 ชนิดนั้น สามารถรับแรงดึงได้แตกต่างกัน เนื่องจากแต่ละชนิดก็มีจุดประสงค์ของการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป เช่นแบบ A เราจะพบเห็นได้จากพวกกล่องลูกฟูก ส่วนมากมักจะใช้ในการบรรจุสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ หรือแบบ C ที่เราพบเห็นได้จากถุง shopping bag ทั่วไป โดยในการทดสอบจะได้ค่า Maximum Load คือค่าแรงดึงสูงสุด มีหน่วยคือนิวตัน Test Stoke คือระยะดึงที่ทำให้ชิ้นงานขาด ทุกๆคนเชื่อไหมคะว่าการทดสอบแรงดึงและแรงกดนั้นใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด อย่างหูหิ้วพลาสติกเองเนี่ยก็ต้องทำการทดสอบเพื่อให้สินค้าผ่านมาตรฐาน แล้วถ้าคุณเองก็เป็นอีกหนึ่งผู้ประกอบการที่อยากได้เครื่องไปทดสอบด้วยตัวเองแล้วก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 02-328-6878 หรือรายละเอียดที่ขึ้นบนหน้าจอและ Line @techquality ได้เลยค่ะ